เอาวิธีจับครับ วิธีจับ อ้าว จับเลย เอามาผูกเลยครับ ผูกเลย นี่ครับ จับปูดำอย่างนี้นะครับ จับบีบก้ามไว้ แล้วนี่ก็เอาเชือก
เชือกนี้ แล้วก็มัดอย่างนี้
มัดก้ามก่อนอันดับแรก แล้วก็ไขว้ไปข้างหลัง สักสองทบ สามทบ แล้วก็มัดขารวบขานะครับ ไม่ให้ขามันขยับ แล้วก็มัดก้ามอีกด้านหนึ่ง
ไม่เอา ไม่เป็นไรไหมครับ แหม มันมาตัวง่ายก็เอามาขับรถ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เอาไปลงยูทูบไหม การมัดปูดำ
การมัดปูดำที่ทุ่งคานะครับ แหล่งปูดำนะครับ เนี่ย ลุงมัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค
เรียบร้อยแล้ว
โอเค ปูดำหนึ่งตัวครับ โอเค ลุงนี่ลุงคนมัดนะฮะ โอเค มัดแล้วเรียบร้อยครับ
มัดแล้วก็ถือไปเลย